โอ้หลังนี้มัน งามเป็นเขาคักหลังนี่ <laughs> มีป่ะ เอาโอ้โห เอาบอกแล้วมันเป็นตะคือหลังนี่ ไหนสามตัว
จับหญ้าไว้มัน
เอาครับสามตัวคนนี้เนี่ย
สามตัวมีตัวใหญ่
<laughs> สามตัวใส่ทอด ใส่แดดเดียวนี่ละ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับผม ผมพอครับบ่าวนครวังครับ มื้อนี้ พาพี่น้องมายามรอบครับโอ้ลมแห้งพุ่นน่ะเบิ่งคืนดู
ปลาทะเล
<laughs> คืนบานทะเลครับ เอามาลุ้นกัน ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงครับ เที่ยงเที่ยงกว่าๆสิมานบ่ ได้ล้างแรกหรอบ่ หาครับพี่น้อง ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวนครวังนะครับผม ไปครับพี่น้องรุ่นล้างแรกกันครับ โอ้เหมือนจะขึ้น โยกซ้ายโยกขวาอยู่ อันนี้ครับ เอา หลังแรกนี่นี่ เป็นคือบ่ โอ้อยู่แห้งขนาดโอ้แต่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  <laughs> สุดยอดครับวันนี้ คืนแห้งขนาด
โอ้ย
โอ้เป็นแต่มิดแต่ มิด <laughs> หลังแหลกแหกเบามันปันไดครับ เอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปครับ โอ้เหมือนเป็นน้องมันคืนด้วย คืนมันแห้งแต่วันนี้ เรือนี่ เอียงซ้ายเอียงขวาหมดละ ไปรุ่นหลังต่อไป เอาหลังต่อมา ไม่ได้คือว่าหลังต่อมาก็ได้ ขืนลมแรงอีหลีครับช่วงนี้ มือนี้แห้งอีหลีมือนี้
บ่มี
บ่มี <laughs> สงสัยโอ้ยหลังเตี้ย โอ้สองหลังพันไปคือบ่มีตัวเนาะมื้อนี้เนาะ
แบบบ่มี
บ่เป็นหยัง รอลุ้นหลังต่อไป มาครับพี่น้องหลังที่สาม หลังต่อมา
มีอยู่
โอ้มิดอยู่ว่าซั่น ลมมันแห้งบ่ โอ้สามหลัง
เปล่าวัด
<laughs> โอ้เฝ้าทุกหลังบัดนี้ตายตาย
ไก่ทาบ่
เอาว่าไงครับ รุ่นพุ่นละ ลงไปทางพุ่นนี้ครับ อู้น เอา หามันมีตัวไปครับรอเบิ่งหลังต่อไป หลังต่อมา อันนี้หลังหลังสั้นเด้ อันนี้หลังสั้นๆครับ หลังต่อมาแล้วผ่านไปสามหลังมิดทุกหลัง <laughs> หลังที่สี่ด้วยวันนี้ คือสิบ่มาเนี่ยเนาะมันนี่เนาะลมมันแห้งบ่วะ
นี่
หึ เป็นไง บ่มี
บ่ต่ำบ่ยัง
โอ้ยลมแห้งโพดบ่ป่ามันเลยบ่เข้า มิดเลยครับ มิดก็มิดตัวรอเบิ่งหลังต่อไปเท่านั้นละ รุ่นหลังต่อมาครับ
เดี๋ยวนี้มีที่ดี
โอ้ โชว์เลยหลังนี่ ล่าสุดได้เท่าใดสี่ตัว <laughs> ล่าสุดสี่ตัวมื้อนี้คือบ่ล่ะ
บ่มี
โอ้มีอีกแล้วเฮ้ยโอ
ตัวนึง้
ย มาแล้วครับ <laughs> มาแล้วตัวแรก โอ้ยสำ สองสามสี่นิ้วนี่แหละโอ้ก็ใหญ่อยู่เด้ล่ะ อ๋อพอได้ใส่ทอดอยู่ครับ มาแล้วตัวแรก ตัวแรกแหกมัน ประมาณหลังที่เท่าใดหลังที่หา
อ่ะที่ห่าว
หลังที่หาเพิ่งในตัวเดียวครับพี่น้องโอ้มื้อนี้
บ่มันเป็นอวกาศ
อาซิแมนเนาะคือสองสามมือมานี่มันครึ้มครับพี่น้องอยู่แถวแถวบ้านเนาะ ครึ้มก็จังฝนที่ตกเมื่อคืนนี่ก็ฝนลิ้นครับ หนาหนาวจังไงเนาะฝนก็ตกใส่เนาะ ช่วงนี้ก็เดือนธันวาแล้วได้ครับมันหนาสิบ่มีฝนในแต่นี่ก็มีฝนครับ เอารอลุ้นหลังต่อไป หลังต่อมาครับ อากาศบ่ค่อยแดดปานใดปลาก็บ่เข้ารอบ
นี่อะไร
มีบ่ มิดคือกันว่าซั่นโอ้ยหัวแต่ได้ตัวเดียว เฮ้อเอามีอยู่ ปลาปลายังไงปลาบูดิ
ผู้ตาย
โอ้ปลาบูกับกับปลานิล เอาสองตัว <laughs> พอได้อยู่สองตัวโอเค
นี่ไปอยู่
ได้ปลาบูกับปลานิลครับนี่นะครับขาวๆนี่เอา มาแล้วสองสามตัวแล้ว หลังต่อมา ตั้งโชว์ขนาดนี้ <laughs> บ่มี มิดครับโอ้ ตั้งโชว์กับมิดคือเก่า
โอ้ยชี้ไล่เติบ
มื้อนี้ปลาบ่ค่อยเข้าเลยครับพี่น้อง เป็นน้ำอากาศน้ำแหละ มันส่งเป็นครึมๆพุ่น
อากาศเย็นพร้อม
อืมอากาศก็ส่งเย็นๆครับ ฮะรุ่นหลังต่อไป หลังต่อมา ขยับขยื่นได้บ่
บ่มีหยังแหม
ฮะ โอ้ตายมื้อนี้
ไม่มีเลย
<laughs> มิดคัดครับมื้อนี้ หัวแต่ได้สามตัวหนึ่ง เอาอย่ามาหลายอันเราเลยนี่เหลือประมาณเครื่องหนึงเหลือเราไป
ซื่อ
หลังต่อมา โอ้ไปหกเจ็ดหลังแปดหลังบ่ท่านได้ประสบประสบความสำเร็จปานใดอยู่ อันนี้คือคือกันบ่
ๆย่างหลายกับตัวเดียว
โอ้ยอีกแล้ว <laughs> ตัวหนึ่งครับ เอาใส่ถอดที่เก่านั่นละยังถือว่าได้ตัวอยู่ไป ตัวที่เท่าไหร่เราตัวที่สี่เหรอ
ของโลกของพระยี่สิง
อ๋อสี่ตัวแล้ว
หามือ
โอเคครับยังได้ตัว
จังยาม
โอ้เขาเจ้าหามือมายามที่หนึ่งติ
แม่นปานนั้นคือจังสิยามเราได้หลายเลยล่ะ
อ๋อทิ้งไว้หลายๆมือจังมายามมันสิบ่
ได้ประมาณตั้งปลาก็ปลาตองก็ปลานี่
อืม
เจ็ดแปดโล
โอ้หลังนี้มันงามเป็นแต่เขาคักหลังนี่ <laughs> เป็นแต่เขาแต่ว่า
ปลาบ่เขา
แต่ว่าบ่เขาปลาบ่ค่อยลอยบ่ช่วงนี้
ปลาบ่แรง
อืมปลาลอยบ่
โอ้มีอยู่เว้ย
มีบ่เอาโอ้โหเอาบอกแล้วมันเป็นตะคือหลังนี่แสดงสามตัว
จับหญ้าไว้มัน
เอาครับสามตัวนี่นี่
สามตัวบ่มีตัวใหญ่
<laughs> สามตัวใส่ทอดใส่แดดเดียวนี่ละโอ้หมานหมานอยู่หลังนี่ว่าอยู่มันคือครับเป็นแต่เขาเลยครับ
ย้ายมาแต่คนเดียว
ว่าง หอใหญ่มากป่ะ
ย้ายมาแต่ซื้อบ้าน
ครับ
หลังพุ่น
เอาถือว่าโอเคละหลังนี่สามตัวว่าแล้วทำเลมันโอเคว่ะไปครับรุ่นอีกหลังต่อไปเหลืออีกประมาณสองสามหลังนี่แหละครับ มาชมหลังต่อมาครับหลังจากหลังที่แล้วโอ้จัดไปสามตัวหลังนี้ละปฏิกิริยาบ่บ่มีโอ้ยมิดครับแม่ใกล้ๆกันกับหลังเมื่อกี้ได้ครับมาห่างกันมาได้เลยนี่บ่มีตัวเอาอีกประมาณเท่าใดสองหลัง
สองหลัง
สองหลังอีกสองหลังครับพี่น้อง
น้ำบกก็ดี
อืมมาครับหลังหลังรองสุดท้ายหลังรองสุดท้ายเป็นยังไงมิด
มิดทีดี
<laughs> โอ้มิดอีหลีครับตายตายตายโอ้อากาศบ่ดีเนาะมื้อนี้เนาะอากาศบ่ดีเอารุ่นหลังสุดท้ายครับพี่น้องอีกหลังเดียวแล้วสิมานบ่สิปิดท้ายได้บ่ปิดท้ายสวยงามบ่เนาะมาหลังสุดท้ายหลังสุดท้ายสิเป็นจังไดสิมานบ่หลังสุดท้าย ปิดประเดิมให้ในเปียง ฮะ
ถ่ายมี
มีเหรอ เอา โอ้ย ปิดท้ายได้สวยครับ <laughs> มาแม่สิบ่มีตัว ปิดท้าย
จับจับหญ้าไว้
สามตัวครับพี่น้อง โอ้โห เอา แหละถือว่าปิดท้ายได้สวยงามอีหลีแหละ จำเลยครับผม หลังสุดท้ายได้นี่ ได้มาอีกสาม ใส่สูสีกันครับ ใส่แดดเดียวนี่ละ ตัวงามๆอืม
ใครกลัว ได้ มากวนอยู่
อืม ตัวงามอยู่ครับ หาครับพี่น้องเดี๋ยวจังสรุปผลงานอีกที่หนึ่งครับ ว่าได้หลายปานใด มาครับพี่น้องสรุปผลงานครับ โอ้ เกือบสิบอยู่ครับ <laughs> เออถือว่าหมานอยู่ละฮะโอเค เรียบร้อยเรียบร้อยภารกิจ ยามรอบวันนี้ครับผม ถือว่า
สี่หาหลังตั้งแต่ยักโตเนาะ
ก็ <laughs> ก็ถือว่าหมาน หมานแต่ว่าบ่คักครับ <laughs> คือก็ได้พ่อกินแล้วนะได้พ่อทอดพ่อ ปิ้งอยู่ อากาศมันบ่ค่อยแจ่มใสครับช่วงนี้ครับพี่น้องมัน ทั้งครึ้มทั้งลม ลมก็แห้งทั้งครึ้มพร้อม ปลาก็เลยบ่ค่อยเข้าครับ อ่ะบ่เป็นหยัง อย่างน้อยก็ยังได้ตัวอยู่
นั่นได้ แปดเศร้า
ก่อนหน้านี้ได้ยี่สิบตัวครับแต่ว่ามามื้อนี้อากาศบ่ค่อยดี ได้บ่หลายอ่ะบ่เป็นหยัง
โอ้ย
พายเหี้ยแทบสิบ่ไปครับ
เหี้ย
<laughs> เอาโอเคครับผมจังไดก็ขอบคุณ พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม ท่านชื่นชอบคลิปในแนวนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนครวังได้เลยครับผม อีพี่นาชิป้าเพชรภารกิจยังจังเราติดตามครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม นะครับโอ้มันคืน คืนมาเป็นทะเลครับ <laughs> เอาเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง